วันนี้มาละซุปเปอร์
ได้
ซีฟู้ด ซิตี้ซีฟู้ดใกล้ๆบ้าน
แค่จะไปหาน้ำ
นะหนู แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรขายบ้าง เควิน
จะไปหาน้ำ
โอเค ถ่ายแม่ซื้ออะไรนี่ แตงกวาลูกเบ้อเร่อเลยดู ใหญ่มาก ไปสองลูกพอ ขายของกินพยายามอย่าให้ติดคนอื่นนะ รู้ป่ะ
เห็นทำไม่ได้ไม่ไหว
ฮะ อย่าให้ติด มะเขือปอละเฮเชน
นี่เหรอ
เดี๋ยวแม่ถ่ายเองนะหนูหยิบของใส่ถุงให้แม่ดีกว่า
ทำไม่ได้ โอเคไปอ่ะ
เอานี่เคเว่นมานี่มาเอาเอาถุงมาใส่นี่ ซื้อผัก
เนาะ เอาถุงอีกเปล่า
ฮะ อันนั้นเรามีแล้วเราไม่ต้องเอา
แต่ว่าแค่หรือจะเอา drink
แม่จะเอาไอ้นี่ มานี่เอาเข็นรถมานี่เอาถุงมาอีกเอาฉีกถุงมาอีกสองสามใบ เอาถุงนี้ก็ได้นี่ใครฉีกไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูมะละกอกับมะเขือ ผมน่ากินนะ แค่นี้ เอาไปผัดน้ำมันกินก็อร่อย ไปผัดใส่หมูใส่อะไรกินไหม
อ่า
มามานี่มานี่
Here.
ฮะ โอ้นี่มะพร้าว
ต้องเอา bag มา
แม่จะเอาอันนี้ไง นี่มะละกอ ลูกแล้ว
จะเอา bag ไหม
เอาใส่มะละกอ
ใส่
ไปไป
ต้องต้อง look it backwards.
แล้วก็เอาไม่มะเขือมาหยิบให้แม่
How many?
ฮะ เอาแม่หยิบเองแม่หยิบเอง ไม่ใส่ถุง เอาทำลงไปดิอย่างนั้นไม่ได้มันจะหกนะลูก
No.
เออคลี่ถุงดีๆดิ เปิดฝากว้าง อืมใส่ลงไป เอาไปพอกินพอ
มาถ่าย picture เหรอ
ใช่ แค่นี้ก็พอละ เอาถั่วฝักยาวเขาหน่อย แม่อยากได้ลองบีเนี่ย <laughs> นี่ก็น่าไปตำนะผัก เอาไปตำถั่วกินน่าจะดี ใช่ไหมนะ ก็ ตำหัว เซเว่น
Okay, but I'll drink ก่อนนะไม่ติ้งมาหายเจอ
ถั่วงอกก็ไม่รู้จะทำอะไรถั่วงอก แม่เน่าหมด โลครึ่งลูกก็ไม่ขาย นะ ผัก เอาคะน้าไปผัด ซื้อผัก หาซื้อผักกิน ที่บ้านไม่มีผัก เคเว่นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาไหมเคเว่นเนี่ย พริก ถั่วฝักยาวมะเขือ แตงกวา แตงกวาสักสามลูกก็ได้มั้ง ขมิ้น ลิ้นจี่ก็มีนะ มะม่วง มะม่วงก็มี แครอทหัว ผักนั่นก็มีแล้ว ดอกนี้เราก็ไม่ได้ใช้ กล้วยก็มีนะเนี่ย มีไหมกล้วย เคเว่น เคเว่น ดูต้องหาแม่ไม่เจอ
Chocolate, vanilla,
อันนั้น อะไรอะ
cocoa, or strawberry.
นมเหรอ
Yeah.
โอเค
Strawberry milk. It's cold.
ไปเอาเดี๋ยวแม่ไปเอามา
นี่แค่วางแบ็คได้ <laughs> นี่อยากอันหนึ่งได้มันโคจะได้มันไม่ไม่เนี่ย
มันก็ได้ที่ไปหามา
อะ
ไปหามา
หาอะไร
ถ้าหนูอยากได้อะไรหนูก็ไปเอาอันนั้นไปคืนถ้างั้นน่ะไม่เอาก็
นู่นจะวางไว้ตรงนั้นไม่ได้มันโค and ตอนที่เสร็จจะไปวิ่งแบกเอา
มันไม่โคหรอกลูก ดูมะเขือดูแตงกวาดิ ลูกใหญ่ ใหญ่มากแตงกวา บวบ เออไปแกงเลียงกินดีกว่าวะเคเว่นเดี๋ยวแกงเลียงกินดีกว่า
Sure.
เอาถุงใส่เอาถุงมาใส่
Ah, ooh, that's sharp.
ใส่แกงเลียง แกงเลียงใส่ บวบ เอาลูกมันเล็กๆหน่อยได้ไหม
I don't care.
แล้วก็อันนี้ไปถุงนึง
เสร็จแล้วไม่ซื้ออะไรเนี่ย
เอาใบมันหรือเอาเป็น เอาเป็นกำ เราไปเป็นกำมันจะได้ดีกว่านะเดี๋ยวไปแม่ไป
ไปได้ยัง
แม่ซื้อผักอยู่
เสร็จแล้วทำอะไร
ถุงมาใส่เป็นอีก
อ่ะ
กินแกงเลียง ฮะ
เสร็จแล้วไปทำอะไร
ผักเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
เละเทะ
ทำไมต้องซื้ออะไรอีกอะ
ฮะ
ทำไมต้องซื้ออะไรอีกอะ
มันไม่สดเลยอ่ะ
Then out the bag.
ฮะ
And out the bag.
เอาในแบ็คเหรอ
ได้มันเก็บได้
เห็ดก่อนดูเห็ดก่อนแกงเลียงต้องใส่เห็ด
ฮะ
แกงเลียงต้องใส่เห็ด อย่าเพิ่งคิดเลือกก่อนดิ
อู้เอาเห็ดอันนี้ได้เปล่าอันนี้มันอร่อย
เห็ดที่บ้านมีแล้วอันเนี้ยน่ะ
เอาเห็ดอันนี้ได้เปล่า
สามสี่เก้าสามสี่เก้าเท่ากัน
เอาละ
แกงเลียงเขาใส่เห็ดอะไรอร่อยวะ โอ๊ยไปผัดใส่ไข่ดีกว่าอร่อยกว่า
นี่ไง นี่ไง
พอละไม่เอาดีกว่าไม่ค่อยชอบถนัดแกงเลียงเท่าไหร่ เปลี่ยนใจละ เอาบวบไปผัดใส่ไข่ก็อร่อย
เดี๋ยวนี้เอา เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งไอ้เนื้อหมูไก่หน่อยเผื่อได้อะไร
เสร็จหรือยัง
เกือบแล้ว นู่นเขาเข้าคิวซื้ออะไรกัน
เซนจะมา
มาเข็นรถมานี่ เข็นรถไปด้วย จม อ๋อ โอ้ ย่างไก่ ดูเขาย่างน่ากินไหมนี่ เยอะมาก ไก่ย่าง น่ากินไหม แต่แม่ เคยซื้อแล้วนะ แม่อร่อย ดูดิ
เสร็จหรือยัง
ไก่กับหมู
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยว หนูไปเอาอะไร ดูสิ ข้าวราดแกงบ้านเรานะ กินเยอะแยะ อืม มีนะ อ๋อมีบัน เรา ได้แล้ว โอเค
Let's go.
ไป ไปจ่ายตังค์แค่นั้นแหละ เควินเห็น ไปจ่ายเงิน ช่องนี้เหรอ ไปช่องนี้
ไม่ออกไม่รู้ช่องนั้น
ช่องนี้ก็ได้ ได้แต่ผัก
สามารถถ่ายอันนั้นได้เหมือนกัน
ไหนอะ
ได้
ไหน ไหนขาย
Party size siguro.
ไก่
ไม่
ขายได้ตรงนี้ค่ะ ขายนี่ข้าวราดแกง ไป บ๊ายบาย ไปดีกว่า บ๊ายบาย
ต้องถ่ายไม่อ้อย